รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนดงบังวิทยายน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น โรงเรียนดงบังวิทยายน จังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่บนพื้นที่สาธารณประโยชน์ของบ้านดงบัง ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ทั้งหมด 50 ไร่ ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน และนักเรียนจำนวน 77 คน โรงเรียนดงบังวิทยายน ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน 5 ด้าน ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และโครงงานป้องกันยาเสพติด โดยมีการจัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาว ดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบรางวัลเกียรติบัตร กระทรวงศึกษาธิการ ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนที่มีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ เพื่อเป็นแบบอย่างนักเรียนที่ดีให้กับนักเรียนคนอื่นต่อไป สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ และจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด ได้แก่ กิจกรรมเดินรณรงค์งดสูบบุหรี่ การจัดอบรมให้ความรู้ยาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า จัดตั้งกองลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โดยส่งนักเรียนเข้าร่วมอบรมแกนนำลูกเสือต้านภัยยาเสพติด และขยายผลจนประสบผลสำเร็จ เข้าร่วมชมรม To Be Number One อำเภอเขาสวนกวาง เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาพนาลีบงกฎเกม ต้านภัยยาเสพติด จัดกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาร่วมกับชุมชน มาตรฐานที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนดงบังวิทยายน ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยใช้ระบบ Student Support System เข้ามาอำนวยความสะดวกในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อเก็บข้อมูล ปีการศึกษาละ 2 ครั้ง เพื่อนำสารสนเทศไปวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ดำเนินการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มมีปัญหา สถานศึกษามีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด โดยคณะครูร่วมกับเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลดงเมืองแอม และสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง และรายงานผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนดงบังวิทยายน ดำเนินการตามมาตรการด้านการรักษา โดยการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานการบำบัดรักษาอย่างเป็นขั้นตอน สร้างความเข้าใจให้กับคณะครู และบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา และสร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ เช่น ศูนย์คัดกรองยาเสพติดตำบลดงเมืองแอม มาตรฐานที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์และป้องกันยาเสพติด คลินิกเสมารักษ์และตู้แดงเสมารักษ์ โดยมีการดำเนินการจัดตั้งเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ปัญหาความประพฤตินักเรียน ส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานสถานศึกษาในการป้องกันแก้ไขปัญหา ช่วยเหลือแนะนำให้คำปรึกษากับนักเรียนที่มีปัญหา ดำเนินกิจกรรมป้องกันและเฝ้าระวังภัยยาเสพติดในสถานศึกษา โดยจัดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนและชุมนุม To be Number One ของอำเภอเขาสวนกวาง มาตรฐานที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนจัดทำนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการ โดยมีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของนักเรียนทุกชั้นเรียน นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ความสำคัญและมีจิตสำนึกร่วมกัน ที่จะปกป้องคุ้มครอง ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จัดกิจกรรมทั้งในหลักสูตรและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรม To be Number One กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ความรู้ เสริมสร้างจิตสำนึก เสริมทักษะชีวิตและภูมิคุ้มกันต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคนให้ทั่วถึง สร้างเครือข่ายแกนนำทุกระดับชั้นในสถานศึกษา จัดระบบการดำเนินงาน 5 มาตรการ คือ มาตรการป้องกัน มาตรการค้นหา มาตรการรักษา มาตรการเฝ้าระวัง และมาตรการบริหารจัดการ ภายใต้กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว โรงเรียนดงบังวิทยายน ได้สร้างและพัฒนาเครือข่าย และมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดทำบันทึกข้อตกลง MOU เช่น จัดอบรมโครงการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเขาสวนกวาง จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ร่วมกับโรงเรียนน้ำพองศึกษา และโรงเรียนน้ำพองพัฒนศึกษารัชมังคลาภิเษก จัดกิจกรรมตรวจหาสารเสพติด โดยคณะครูร่วมกับเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลดงเมืองแอม มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดรับทราบ โรงเรียนดงบังวิทยายน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ภาคีเครือข่าย โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่มุ่งมั่นพัฒนาแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมเยาวชนไทย ให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพ ในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป